สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สดใสครับท้องฟ้าสดใสซะเหลือเกิน เมื่อวานนี้ฝนไม่ตกครับโอ้โห ตื่นเช้ามานี่ ดีใจฮะ นี่ ดูสภาพ ถนนก่อนแห้งแก่งเลยเมื่อวานนี้ยังมีรอยชื้นๆขี้โคลนอยู่ฮะ อ้าววันนี้ได้เสียเต้ยกลับมาแล้วนะ เนี่ยวันนี้เสียเต้ยกลับมาฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพบ่อแฝดเราหน่อยว่า เก็บหมดยังไปถึงไหนแล้ว นี่ฮะ เหลือดินอีกนิดเดียวแต่ที่เทยังเหลืออยู่ ก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ่อบอกว่า ผมขอขยายหน่อยครับ เนื่องจากว่าที่เท ผมมันไม่เต็ม ก็เลยขอขยายครับแต่ขยายไม่มากนะนี่ขยายเท่าความกว้างของเจ้าก้านยาวนี่แหละนี่ที่เสียเต้ยกำลังเดินไปฮะ ขยายไม่มากนะขยายเท่ากับ ความกว้างอะที่หกล้อสามารถ เข้าไปเอาได้ฮะ ขยายบ่อเดียวนะครับไม่ได้ขยายบ่อนู่นด้วยสรุปไปสรุปมานี่ จะไม่ใช่บ่อแฝดแล้วบ่อนี้จะใหญ่กว่าฮะ นี่เสียเต้ย ดูแนวทางครับดูฮะว่าจะเอาไปยังไงมายังไงฮะ ขยายไม่กว้างนะ ก็น่าอยู่ประมาณสัก5 เมตรได้ฮะแต่ยาวไปถึงแค่ บ่อนี่นะบ่อนู่นไม่ได้ไปถึงครับ แค่หน่อยเดียวครับ เนื่องจากว่าเราต้องการดินอีกประมาณ200รถครับ ก็จะเต็ม ที่งานแปลงที่เราทำครับเอ้าถอยมาด้านนี้เลย ถอยมาครับถอยมาโอ้ตรงนี้ก็จะคับแคบหน่อย เสียเต้ยกะว่าจะให้รถถอยลงไปตรงนี้เลยฮะ นี่ เหลือหน่อยเดียวครับ ถ้าไม่ได้ขยายเอ้ยจะตกบ่อเบาจะตกบ่อเบา เอ้ยเอ้ยน้องนัททำไมถอยอย่างนี้ล่ะ เดินหน้ามาใหม่หน้าใหม่ โอ้อาศัยว่าดินมันแข็งครับ วันนี้ค่อยยังชั่วหน่อยโอ้โห2 วันที่ผ่านมานี่ ล้อนี่หมุนติ้วติ้วติ้วแต่ไม่ขยับไปไหนมาไหนเลยนะ เนี่ยบ่อที่แรกดินเหลือแค่นิดเดียวแต่เราขยายครับขยายเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง ดูแล้วไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ ถ้าไม่มีน้ำ ถ้าน้ำเต็มสระนี่แล้วให้ขยายไปด้วยนี่ เสี่ยงเหมือนกันนะอันตรายนะเพราะว่าเราไม่ได้ขยายกว้างขนาดนั้น พอดีผมเห็นว่าดินข้างล่างมันแข็ง และมันไม่มีน้ำด้วยตรงนี้ ก็เลยเอาแค่ช่วงความกว้างของเจ้าก้านยาวฮะ น้องนัดวันนี้คิวแรกเลยวันนี้ เจ้าก้านยาวก็จะยืนข้างบนนะ ให้หกล้ออยู่ข้างล่างไต่ลงไปเรื่อยฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าหาบ่อดินได้ยากครับ มันเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ เอาดูดิขึ้นไหวไหม โอ้ สบายครับแบบเบิร์ดเบิร์ดสบายฮะ มันเข้าหน้าฝนแล้วท้องทุ่งท้องนานี่เขาก็ทำนากันหมดแล้ว ที่เนินๆนี่ก็ หายากครับตรงเนี้ยเขาไถไว้นะเตรียมตัวจะปลูกมันครับ จังหวะผมมาเก็บบ่อน้องแฝดพอดีเขายังไม่ทันปลูกก็เลยขยายได้ ถ้ามาช้ากว่านี้เขาปลูกมันนี่ ก็คงจะจบแค่นี้ยังดีที่ได้ขยายครับโอ้ดินหายากจริงๆนะช่วงนี้ โอ้โอ้หมุนหมุนหมุน มันก็เละเฉพาะข้างหน้าแหละ แต่ข้างล่างมันแห้งดีใช่ไหม อ่ะถอยมาถอยมาจานเหวียง ไปอยู่กับนันทวันมานะช่วงที่ผมจอดฝนตกหนักๆนี่จานเหวียงไปอยู่กับ นันทวันนะ ภาพยนตร์ไปเป็นคอนวอยฮะ คนแบกของ <laughs> คนแบกลำโพง มาคุยให้ฟังว่าโอ้โหเครื่องเสียงเขาสุดยอดเลยเนี่ยเหมือนกัน เครื่องเสียงเขาสุดยอดเลย ถ้า เจ้าภาพไม่บอกให้ผ่อนนะกระจกมีสิทธิ์แตก โอ้โหความดังเขา ความดังของเสียงเขา ทุกคนก็ยังว่านะครับหน้าฝนนี่ มีภาระกันก็ต้องไปทำงานอาชีพอื่นกันต่อ เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวกัน ยาม ผมจอดนี่ก็ต้องไปหางานทำกันครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวกันเราก็ไม่ได้ ปิดบังไม่อะไรนะก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่มีงานให้ทำอยู่แล้วไงหน้าฝนจะทำงานอะไรก็ไปทำกันครับแล้วฤดูกาลหน้าเราค่อยว่ากันใหม่มาเจอกันใหม่แต่พอตอนมีงานทำก็เราก็มาช่วยกันเหมือนเดิมครับนี่ ช่วงที่ผมจอดไป10 กว่าวันนี่จันเหวียงไปอยู่กับภาพยนตร์นะ อ่ะมาดูกันต่อนี่เสียเตอร์จะเปิดให้กว้างๆไปนี่นะ พยายามให้มันต่ำสุดครับพอต่ำสุดแล้ว มันก็จะไม่อันตรายถ้าไปเปิดแบบสูงๆมันก็จะอันตรายฮะ ดูความลึกของบ่อมันก็ตก4 เมตร 5 เมตรเนาะ เสียเตอร์พยายามกดให้มันต่ำลงต่ำลงอ่ะ อ่ะ โบกมือทักทายผมก็นึกว่าแม่นาค มือโผล่มา น้องตูครับน้องตู มาเล่นประจำ เพราะภรรยาเพราะสามีแกขับรถหกล้อสามีแกก็คือบักต่อซูโม่ มาเล่นประจำครับ ทีมงานบุญรอดก็จะมีผู้หญิง2 คน น้องนัทกับน้องตู่ อ่ะ นี่ก็เหลืออยู่2 คัน หัวหน้าติ๋ม ไม่อยู่นะ เพลาข้างขาด <laughs> เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้อยู่ที่อู่ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จแล้วเนี่ยผมจะต้องไปฮะ ไปดูฮะ อะไรซื้อไว้ให้แล้วมาขาดตอนเย็น ทำอะไรไม่ได้ครับ ร้านอะไรก็ปิดหมดแล้วแต่ผมลากไปร้านซ่อมแล้วครับไปอู่แล้ว เดี๋ยวถ่ายคลิปก็ไปดูฮะ ไม่ดิ้นนะ จังหวะมันกระตุกหน่อยเดียวเพลาข้างขาดเลยเมื่อวานผมบอกเลยว่ารถล็อกกี้เนี่ย จุดบอดของมันมันอยู่ที่เพลาข้างนะ ไม่ ติดเนี่ยหนักๆมาเนี่ยอย่าขยับอย่าดิ้นเด็ดขาดนะฮะ เพลาข้างอยู่บ้านผมนี่เป็น10เลยนะ ผมรู้เลยผมเล่นรถมานี่โดยเฉพาะล็อกกี้เนี่ย จุดบอดของล็อกกี้นี่คือเพลาข้างนะแต่อย่างอื่นนี่ผมชอบเพราะว่า อะไรหาง่าย ซ่อมง่าย แต่ข้อเสียแค่เพลาข้างเองฮะ ติดมานี่อย่าดิ้นเด็ดขาดเลย รอรถไถเอารอรถมาดึงเอาไม่งั้นแหละปุ๊บ ดึงปุ๊บขาดเลยฮะ แต่อย่างอื่นนี่ผมชอบนะ ซ่อมอะไรแต่ทีนี่หาง่ายซ่อมก็ อยู่ตัวดีฮะ อ่ะรถขน สงสัยมาขนไม้มั้ง นี่10 ล้อ ไม่ได้มาเอาดินหรอกนะ <laughs> อ่ะนี่เซเตอร์ เนี่ยขยายแค่นี้แหละ นี่ ขยายแค่หน้าแท็กเจ้าขั้นยาวนี่แหละขยายไปเรื่อยๆเอาฮะดู เขาอะที่แรกเขาก็ไม่อยากขยายหรอก แต่ด้วยเราไปขอเขาเนาะ เจ้าของเขาก็ดีใจ เห็นเราทำสวยมั้งเห็นเราทำดีมั้ง ก็เลยบอกอ่ะแต่ต้องทำให้เหมือนเดิมนะแต่งให้สวยเหมือนเดิมนะบอกโอ้ย ก็ต้องทำให้เหมือนเดิมนะครับ ขุดมาได้แบบไหนก็ต้องทำให้ได้แบบนั้น เขาก็เลยให้ขยายครับด้วยจากว่าเราทำดีด้วย ถ้าทำไม่ดีนี่คงจะไม่ให้ขยายหรอก อ่ะบักต่อซูโม่มาแล้ว โอ้โหนี่ตอนนี้มีแต่หน้าดินเลยนะ แต่เราก็ ไม่เอาอะเราก็เลยต้องเอาไปเทงานแปลงครับ ให้มันจบให้มันเสร็จเขามัวแต่ไปขายหน้าดินยังไม่พอมาเนี่ยซวยอีก ก็นี่แหละเอาไปทั้งหน้าดินทั้งดินดานนี่แหละฮะ แต่ถ้าหน้าดินเนี่ยเราไปเปิดขายอ่ะขายง่ายนะ คนก็ซื้อง่ายด้วย เห็นหน้าดินก็โบกกันแล้วแต่เรา ไม่อยากจะ กลัวไม่พอนะพูดง่ายๆกลัวดินไม่พอ ไม่พอขึ้นมานี่เงินก็เบิกไม่ได้ ขยายเขาก็คงจะไม่ให้ขยายอีก อ่ะก็แลนี่แหละเอาไปอย่างนี้แหละ เพราะว่า งานแปลงเขาไม่เลือกดินอยู่แล้วดินอะไรเขาก็เอาฮะ นี่สวยเลยนะหน้าดินนี่ หกล้อก็ค่อยต่ำลงไปเรื่อยๆนะต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ สงสัยเสียเตอร์ก็จะแบะ เพราะฐานเรามันกว้างอยู่แล้วไง slope เรามันเอียงอยู่แล้วไง ถ้าชันๆมานี่โอ้โห จะขยายออกไปนี่ยากเลยนะแต่นี่มันด้วยเราขุดแบบลาดเอียงอยู่แล้วไง เปิดให้กว้างๆไปเลยฮะ อ่ะหลบรถหน่อย โอ้โหจะเชิดอย่างเงี้ยขึ้นสบายฮะ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ฮะขยายบ่อต่อครับเนื่องจากไม่พอ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้กันแล้วก่อน ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ